ทำไมแต่ละตามันหนักจังวะไอ้ อะไรอะ mage มันก็ยังไม่ได้เติมอะ mage มันก็อยู่นี่อะผมก็กด mage มันอยู่เนี่ย คิดว่าผมตายปะ ตาย มันอะไม่ใช่กูหรอก <laughs> อึ๊บ สลับกันเข้ามาเลยนะพ่อหนุ่ม ไม่มีอันติหรอ แอคไง ต่อยอยู่ครับผม เฮ้ยเฮ้ยจะโดนเอ้ยโดนดัก <laughs> เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา มาเดี๋ยวพี่กลางเองนะครับ อย่างต่ำๆนะวันหนึ่งต้องมีสักห้าหกชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือขั้นต่ำแล้วถ้าจะขึ้นกอห้าหกชั่วโมงนี้จะพอหรือเปล่านะครับ ไม่เก่งต้องไม่ดื้อด้วยครับเออถ้าไม่เก่งแล้วดื้อก็ปล่อยไหลเลยครับเป็นไงมีสับมีสับนะ จากไหม Natural Selected อะ บ้าจริง งอลำบากไปนะกลางอ่อนจบเลยเออใช่ครับมันเดินอุ้ยอะไรอ่ะนี่ skin อะไรอ่ะ ที่อะไรเนี่ยนี่ skin อะไรอ่ะ ทำไมมัน <laughs> อย่างก็งิ้ว ผมไม่เคยเห็นน่ะ อันนี้ skin จากไหนเนี่ยเนี่ย นี่มัน มือกองวงพี่ตูนหรือเปล่า เอามาจากไหนเอามาแบ่งหน่อยสิ กิ้ว กิ้ว
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง
<laughs> ไอ้เจียววันนี้รีเฟกกูกดไม่ทันวะจริงๆเมื่อกี้ผมต้องกด ulti แล้วก็กด flick พร้อมกันครับแต่ว่าผมกดไม่ติดนะครับ หมดเขตพรุ่งนี้ หมดเขตพรุ่งนี้เลย ปึ๊บ จระเข้ วี สอง ปิ้ว แต่ไปแต่ไปปิ้วโอ้โห ของจริงโอ้ย ทำไม carry เอาจริงมาทำไมแต่ละตามันหนักจังวะไอ้ carry ห้าศูนย์แล้วเหรอเฮ้ยมันมันอะไรขนาดนั้นวะเพื่อนสามนาทีเองนะมันล่อไปห้าแล้วเหรอวิ โอ้ย เผ่าคุณธรรม ปิ้ว พี่มาแล้ว mage เราไม่เติมบนอะไรอะ mage มันก็ยังไม่ได้เติมอะ mage มันก็อยู่นี่อะผมก็กด mage มันอยู่เนี่ย โอ้ เออถ้า mage มันไปเติมจะไม่ว่าสักคำเลย mage มันก็อยู่นี่ครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เมื่อกี้มันสี่สี่หรือเปล่าเอ้ยนาคอสไม่เวทอะบัฟเนี่ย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 
ขอเช็คระยะหน่อย
อ๋อช้าเลยว่ะ
ถูกโจมตี
ตะกี้ก็ตึง
ศึกนี้
ตานี้เจอพี่เหมียวอีกนี่กูจะเอาดาวไหมในวันๆเนี่ย <laughs> หรอ กูจะได้ดาวบ้างไหมเนี่ย ปึ๊บ สลับกันเข้ามาเลยนะพ่อหนุ่ม โล่ใหญ่จัง พี่มันหล่อน้องๆ เราจะขึ้นตัดก่อนเขามาตัดลอริออนด้วยนะครับแล้วก็ตัดฟอร์เรนด้วยนะครับบัตโซโล่ฟอร์เรนโอ้ดูไอเทมฟอร์เรนฟอร์เรนเขาไม่ออกรองเท้าเกาะสิ เจอบัตเตอร์ไฟนี่ต้องออกรองเท้าเกาะนะ คิดว่าผมตายปะ ตาย มันอะไม่ใช่กูหรอก <laughs> ไอ้หนุ่มนี่ เห็นไหมผมกด mage มันยับเลยเนี่ยพี่ดูดิ mage มันนี่ไม่เคยได้ไปเติมเลย เนี่ยอย่างน้อยเลนหนึ่งแล้วเนี่ยเราชนะเนี่ยชนะเลนหนึ่งแล้วสบายแล้วคิวแล้ว อุ้ยทำไมถึก โอ้ย ลูกระเบิด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ ปวดเหลือเกิน
เลือดนักสู้ในตัวข้า
มัฟฟินขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน และตอนนี้ Clever Pay เข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นคุ้ม สาม ต่อ ต่อที่ หนึ่ง ส่วนลดจัดเต็มทุกเกม ต่อที่ สอง โปรโมชั่น Clever Coin สะสมส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เติม RoV กับทางพ่อมดใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี ไม่มีการขอ ไอ ดี Password ใดๆทั้งสิ้น เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ยังไม่หมดคุ้มสุดท้ายเพียงกรอกโค้ดมัฟฟินก็รับส่วนลดเพิ่มไปอีก อย่าลืมใช้โค้ดมัฟฟินกันเยอะนะครับพ่อมดจะได้สปอนมัฟต่อไปยาวๆ อันนี้สำคัญสุดเลย ลองชิมนี่ดูเอ้ยสวนด้วย ไอเด็กนี่สวนเฮ้ยทีนึงแปะโอเคสุดยอดเลยครับน้อง carry ที่ร้องเวลา mage ไม่เติมเลนเออใช่ปะคือถ้าเราเล่น carry แล้วแล้ว mage เขาไปเติมอ่ะเออแล้วผมไม่ไปเติมอันเนี้ยผมผิดเว้ยแต่อันเนี้ย mage เขาก็ไม่ได้ไปผมกด mage เขายับยุยี่คาเลนเลยดันป้อมไงดันป้อมอะไรแล้วเล่นสจวตแพ้วิฟ ไปหมดแล้ว
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
โอ้โดนสตัน
ขอเช็คระยะหน่อย
โดนขวดนม โดนขวดนม พอเล่นมาว่ะ ยกนี้ข้าขอแล้วนะ ฮึ ไม่ตกใจนะว่าไม่แตะ ว้าเล่นดีตัวเองตั้งใจหน่อยสิ เหมือนไม่ได้ดูจอนะ ช่วยดูจอกูด้วยได้ไหมนี่สจวตกูยังวิ่งหนีวิบอยู่เลยเนี่ยฮะบอกผมไม่ตั้งใจหรอ ใครวิ่งอะไรอะป้อมแตกกันน่ะโอ้โหวิบห้าศูนย์อยู่เลนกับสจวต พระเจ้า ผมนี่ต้องบอกว่าจะหลุดจะรั่วเลยนะฮะ ตัวต้นเกมโดนตัวเลดล่อเขาให้แล้วมันมาเยอะไม่มีไม่มีเยอะอะไรเมดก็อยู่ตรงกลาง ตัวไหนตัวไหนเยอะ โมโมโม โมแล้วนี่โมแล้วทุกคนเขาโมใส่ผม ไม่มีไม่มีไม่มีแต่จวดนี่ยืนรับสามรับสี่ คีโมคีโมคีโม อย่าให้ข้อมูลเท็จนะ ปึ๊บโม เฮ้ยเฮ้ยแปลกคีบเว้ยเฮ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 ้ยโอ้โห ดูดิดูดิ <laughs> เนี่ยเห็นนะคุณเห็นว่าเมื่อกี้วิบมันยังไม่กลัวสจวตเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่มึงต้องกลัวกูหน่อยแหละจริงๆ เออมึงไม่กลัวคนอื่นได้แต่มึงต้องกลัวกูนิดนึงครับ อะไรกันครับนี่ ออกไม่ได้แน่นอนอันนี้ตายชัวร์ ไม่มีอันติหรอ ผมมากลัวมันอันติ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ถ้าฟอร์เรนมาอันติสวนมาเราจะทำซีซีใส่มันไม่ได้นะครับ ไม่น่ารอดวิปช็อตนี้ แปะ นั่นแน่ฮึบ นั่นแน่โอ้โหเจ็บว่ะ เสียดายเลยผมอุตส่าห์จะเอาฟิก
สวัสดีครับ
แฮกไง อยากลองไง อยากลองอยากลอง อาติล่ะอาติล่ะอาติล่ะ เอาติเล่าอาติล่ะเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตี แต่มันเปรี้ยวจัดเลยวะไอ้แครี่ ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้มันไหลว่ะ
An ally has been defeated.
เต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 
ขอเช็คระยะหน่อย
อย่าครับ อย่าครับ กูบอกว่าอย่าไง ปล่อยกูไป อย่า <laughs> ตามไปขนาดนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่นี่ดื้อจริงๆเลย น่าจะเปิด dark ว่ะ last shot เกี้ยผมเข้าไม่ได้ผมไม่มีอะไรเดี๋ยวใบมันไหล ก็เลยได้แต่ตอดอยู่ข้างนอก อืม อืมเจ็บเจ็บ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจ็บเจ็บ
ขอเช็คระยะหน่อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นั่นแน่ นั่นแน่มันไม่สะทกสะท้านกับหมัดผมเลยเหรอวะ ฮึบวิบลาบนาคอสกูแล้ว วิส มันล่านาคอสเรา ฮึบผมขวางให้อยู่ เมดกับอ๋อโลมันเดินช้าอยู่ครับ และสจวตเราโดนล่าไปแล้วแล้วฟอร์เรนกำลังจะเดินมา ผมเห็นฟอร์เรนมาจากข้างหลังผม ฮึบโอเค ผมกำลังพยายามโอ้ผมต่อยไม่โดนแล้ว energy มันจะไม่พอต่อยอยู่ ต่อยอยู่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 ครับผม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ปล่อยมันไปมันตุยแล้วปึ๊บ โอ้ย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 อือหือ โอ้โห ปึ๊บเออเออตะจวดตะจวดผมตะจวดผมตะจวดผมอย่าฆ่าตะจวดผมอย่าฆ่าตะจวดผมเออเฮือ ทำไมตะจวดกูเงินโหลอีกแล้ววะ ทุกคนว่าเราแพ้ปะไม่แพ้เหรอข้าก็คิดว่าไม่แพ้แต่ว่าข้ากำลังคิดว่าเราจะกลับมายังไงได้อยู่นะครับตอนนี้เอาวิปได้ชนะเลย เอาสจวตออกก็ชนะเหมือนกันมึงเล่น carry ตังโหลอ่ะ carry มึงตังน้อยกว่า roam อีกอ่ะเฮ้ยใจเย็นๆอย่าโดดเข้าไปนะ เนี่ย carry มันตังน้อยกว่าซีเนียลกูอีกอ่ะ ตัวโซนมันเยอะโอ้ตัวตานี้มึงชนะหมดเลยแต่จวดแพ้ตัวอะไรวะทุกคนตานี้บอกผมทีดิแพ้แค่ลอริออนปะที่เหลือมันก็กินหมดอุ้ย ผมต่อยตัดไปแล้วผมมีโซสกอร์อยู่ คนนะชอบคิดว่ามันเป็นที่ตัวเว้ยมันไม่ได้อยู่ที่ฮีโร่เลยเว้ยเชื่อผมคุณเชื่อผมเถอะมันไม่ได้เกี่ยวกับฮีโร่เว้ยคนที่บอกว่าเราแพ้เพราะตัวเราสู้เขาไม่ได้มันเป็นแค่คำปลอบโยนหัวใจเราเฉยๆเว้ยฮีโร่แม่งไม่ได้มีผลเลยตานี่ฮีโร่มึงกินเรียบเลยนะมันเป็นเหมือนแบบคำปลอบใจแบบเออเราแพ้ตัวเว้ยเออจะได้ไม่รู้สึกไม่ดีเอ้ยแต่วิปไม่มีเกาะเกิดว่ะ
สวัสดีครับ
พังหมดเลย มันมี true damage ด้วยอ๋อ
ในของเราถูกโจมตี
โอเคแพ้ก็ได้อะแพ้ก็ได้ตัวแพ้กัน <laughs> อ่ะผมยอมแล้วผมยอมแล้วตัวแพ้ก็ได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ยมันมันต่อยไม่เข้าเดี๋ยวดันออกก่อน เฮ้ยเฮ้ยจะโดนเฮ้ยโดนดัก เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา โอ้ย เชื่อกูเถอะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลยเชื่อกูมึงเชื่อกูเลยเพื่อนขนาด Dark Slayer ตัวน้อยๆ creep มันยังโดนมันยิงตุยเลย มึงเชื่อกูมันไม่ได้เกี่ยวกับตัว ตัวมันไม่ได้เกี่ยวเลยเพื่อน มึงเลิกปลอบใจตัวเองซะนะมึงโดน <laughs> มึงจะบอกว่าฮีโร่มึงอ่อนกว่าไอ้ไอ้แย้สองตัวนั่นเหรอมันก็ไม่ใช่มะวะ คนชอบหาว่าผมชอบไปว่าคนดูโอ้โห เนี่ย ผมไม่เคยว่าคนดูเลยปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยเคียวเด้งด้วยเมื่อกี้ ตาบ้าถามจริง อยากได้ว่ะ แต่ว่าโอ้โห ตีไปละกันโอ้โหจะสู้มันยังไงวะเนี่ย อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวผมดันไอ้พวกนี้เข้าไปในบ่อแม่งเลยละกันจะเข้าไปถึงไหมวะ ปึ๊บ โอ้ย <laughs> ไม่เดี๋ยวฮีโร่แล้วไงเนี่ยเฮ้ย วิปมีเกาะเกิดแล้วว่ะ เฮ้ยต้องกลับมาเคลียร์ไอ้นี่ให้ก่อนเนี่ย อยากได้นี่ก่อน ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเลือกเอาไอ้ตัวนี้โอ้มันตีแรงมันตีแรงโอ้โอ้ เดี๋ยวผมไปเอาวิปให้เดี๋ยวผมไปหาวิปก่อนไอ้ผมเห็นเหมือนวิปจะกด flicker มาเมื่อกี้ ถ้าผมตามไม่ฝาดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่ งัด ปึ๊บ ช่วยด้วยโอ้ยหมดแล้วอ่ะ ไม่จริงๆตังพอสับเคียวได้นะเนี่ย <laughs> โดนมันม่วงล่อไปแล้ว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แพ้เลย มึงยังกล้าพิมพ์อีกเหรอแพ้เลยฮะ มึงเป็นคนกล้าพิมพ์อีกนะ ยอแพ้เลยอะไรล่ะยังมีหน้ามาพิมพ์ว่าแพ้เลยด้วยนะครับมึงนี่มันคนจริงจริงๆปวดหัวมากเลยตอนนี้กูต้องเจอสลับตาเลยเดี๋ยวโยนเดี๋ยวนั่นก็โยนนั่นก็โยนแพ้เลยว่าสั้น